เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นเดือนแรกของปีใหม่ และสำหรับลัคนาราศีมิถุน เดือนนี้ถือเป็นว่าจุดเปลี่ยนที่ชัดมาก เป็นเดือนที่ชีวิตกำลังเรียกร้องให้คุณตื่น ตื่นจากวงจรเดิมๆ ตื่นจากความเคยชิน และตื่นจากความคิดที่เคยจำกัดตัวเองไว้ ภาพรวมของเดือนนี้คือ การถูกผลักให้เปลี่ยน แม้บางจังหวัดจะไม่สบายใจ แต่ทั้งหมดกำลังพาคุณไปสู่เส้นทางที่เหมาะกับคุณมากกว่าเดิม ไพ่ใบแรกขึ้น Judgment นี่คือเสียงเรียกของชีวิต เดือนนี้คุณจะรู้สึกชัดว่า บางอย่างถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาตัดสินใจ ถึงเวลาปิดบทเก่า ถึงเวลารับผิดชอบชีวิตตัวเองในระดับที่สูงขึ้น อย่าหนีเสียงในใจ เพราะมันจะดังขึ้นเรื่อยๆ ไพ่ใบที่สอง ห้าไม้เท้า สิ่งรอบตัวคุณเต็มไปด้วยความวุ่นวาย ความคิดเห็นไม่ตรงกัน การแข่งขัน หรือความขัดแย้งเล็กๆ น้อยๆ เดือนนี้คุณอาจต้องเจอกับคนหลายแบบ อย่าเอาทุกเรื่องมาใส่ใจ เลือกเก็บเฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณโตพอ ไพ่ใบที่สาม ราชินีเหรียญ เหนือหัวคุณคือพลังของความมั่นคงและความสามารถ ไม่ว่าภายนอกจะวุ่นวายแค่ไหน คุณยังมีศักยภาพในการดูแลตัวเองและคนรอบข้าง ไพ่ใบนี้บอกชัดว่า คุณเป็นคนที่เอาตัวรอดได้ดีมาก อย่าดูถูกความสามารถตัวเอง ไพ่ใบที่สี่ หกดาบ ในอดีตอันใกล้ คุณเพิ่งผ่านการเปลี่ยนแปลงบางอย่างมา อาจเป็นการย้าย การถอยออก หรือการตัดสินใจทิ้งบางเรื่องไว้ข้างหลัง แม้มันไม่ง่าย แต่คุณเลือกทางที่ทำให้ใจสงบขึ้น และนั่นคือการตัดสินใจที่ถูกต้องแล้ว ไพ่ใบที่ห้า แปดเหรียญ รากลึกของสถานการณ์นี้คือ ความตั้งใจจริง คุณอยากพัฒนาตัวเอง อยากเก่งขึ้น อยากทำให้ชีวิตดีขึ้น เดือนนี้คุณจะโฟกัสกับงานหรือทักษะบางอย่างมาก และสิ่งที่คุณลงแรงไปจะไม่สูญเปล่าแน่นอน ไพ่ใบที่หก Strength อนาคตอันใกล้บอกว่า คุณจะต้องใช้พลังใจมากกว่าพลังปะทะ อย่าใช้อารมณ์ อย่าดื้อกับสถานการณ์ ใช้ความนิ่ง ความอดทน และความเข้าใจ คุณจะควบคุมสถานการณ์ได้ดีกว่าที่คิด ไพ่ใบที่ แปด Death ตัวช่วยของคุณคือการยอมรับการเปลี่ยนแปลง สิ่งที่ต้องจบมันจบไปแล้ว อย่าฝืน ยิ่งคุณยอมปล่อย ชีวิตจะยิ่งเบา และพื้นที่ใหม่จะเปิดเร็วมาก ไพ่ใบที่ เก้า สามดาบ ลึกๆในใจคุณยังมีแผล ความเสียใจ ความผิดหวัง หรือคำพูดบางคำที่ยังฝังอยู่ อย่ากดมันไว้ ยอมรับว่าคุณเจ็บ แล้วคุณจะเริ่มเยียวยาได้จริงๆ และไพ่ใบสุดท้าย เด็กเหรียญ นี่คือพลังปิดเดือนที่งดงามมาก ชีวิตกำลังให้โอกาสใหม่กับคุณ เป็นจุดเริ่มต้นที่เล็กแต่มั่นคง ถ้าคุณตั้งใจเรียนรู้ ตั้งใจทำ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะเป็นปีที่คุณค่อยๆ สร้างชีวิตใหม่ได้จริง สรุปสำหรับลัคนาราศีมิถุน เดือนมกราคมนี้คือเดือนแห่งการตื่น ตื่นจากอดีต ตื่นจากความวุ่นวาย และตื่นขึ้นมาเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่แข็งแรงกว่าเดิม อาจเจ็บ อาจเหนื่อย แต่คุณกำลังเดินมาถูกทางแล้ว และก่อนจากกัน อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราด้วยครับ และขออวยพรให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ เป็นปีแห่งความสุขกายสุขใจของเพื่อนๆของนายจันเจ้าทุกคน